มาถึงเรื่องของ fake news หรือข่าวปลอมที่เผยแพร่กันในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆมากมายโดยไม่รู้ว่าแหล่งที่มาที่ไปมาจากไหนมาจากใครทั้งนั้นสืบทราบไม่ได้เอาอย่างนี้มันเกิดความเสียหายกับประเทศไทยแล้วครับทางรัฐบาลไทยก็อยู่เฉยไม่ได้แล้วครับภาครัฐบาลก็ได้ออกแถลงการณ์ตอบโต้ข่าวปลอมไปเหมือนกันโดยรัฐบาลไทยก็ขอปฏิเสธอย่างเด็ดขาดเด็ดขาดเลยทีเดียวต่อข้อกล่าวหาที่แชร์กันไปในโลกโซเชียลมีเดียว่าประเทศไทยใช้อาวุธชีวภาพบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาโอ้โห มันเป็นไปได้ยังไงครับไม่มีครับเรื่องแบบนี้ซึ่งมีการเผยแพร่ข้อความนี้ผ่านเพจ Facebook ที่ไม่สามารถตรวจสอบแหล่งที่มาได้แล้วครับแล้วข้อกล่าวหานี้ถือว่าเป็นเท็จโดยสิ้นเชิงเรียกว่าขี้จุขี้ตัวขี้ฮอกทางเพครับพี่น้องแล้วก็ข่าวปลอมเหล่านี้มันยังจงใจสร้างความสับสนและก็บ่อนทำลายความไว้วางใจของประชาชนย้ำนะครับว่าประเทศไทยไม่เคยผลิตไม่เคยครอบครองหรือใช้อาวุธต้องห้ามใดๆทั้งสิ้นครับโดยไทยนั้นมีพันธกิจชัดเจนในการปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศโดยเฉพาะอนุสัญญาว่าด้วยอาวุธเคมีและข้อตกลงสากลอื่นๆที่เกี่ยวข้องแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณชายแดนล่าสุดนั้นไม่ใช่สงครามครับพี่น้องอย่าใช้คำว่าสงครามหากแต่เป็นปฏิบัติการป้องกันเพื่อรักษาไว้ซึ่งความมั่นคงของชาติโดยทางกองทัพไทยเองก็ดำเนินการด้วยวินัยความเป็นมืออาชีพและเคารพต่อบรรทัดฐานระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัดเลยทีเดียวครับและในปัจจุบันนี้การใช้อาวุธต้องห้ามย่อมไม่สามารถหลบเลี่ยงสายตาของประชาคมโลกได้หรอกครับหากมีการใช้งานจริงก็ย่อมมีหลักฐานชัดเจนและก็เป็นที่รับรู้ของนานาประเทศครับแล้วที่สุดเป็นไงถ้าใครที่ใช้อาวุธแบบต้องห้ามแบบนี้สารเคมีแบบนี้เป็นไงครับถูกบอยคอตสิครับพี่น้องที่รักทั้งหลายเพราะฉะนั้นไอ้ที่บอกอย่างนี้ว่าประเทศไทยใช้อย่างนี้มันเป็นข้อมูล fake news ข้อเท็จจริงไม่มีเลยครับพี่น้อง